อัวอัว หอมแดง อืม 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 สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน ข้าวผัดปูเพื่อนๆกล่องละห้าสิบบาท ไปซื้อให้เขาเลยอยากกินนำแต่หนูนาขาดพริกผงไม่ได้หนูนาโรยพริกผง นี่ปู ถ้วยก็ไม่มีเลยทำแบบนี้ เอาไว้จิ้มกับผักอยากกินเพื่อนๆมามา มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า อืม อือหือ อร่อยอยู่ ผักก็หลากหลายคือเก่า กระถิน อัวอัว อืม มะเขือเทศ ช่วงนี้พ่อค้าพักเขาเอามะเขือเทศแบบ แก่อะไม่ใช่แก่เดียยังไม่สุกอ่ะ หนูนาชอบกินดิบไง โอ้ย ลาดไปรวดขั้นแขวว่ะ หอมแดง อืม อืม แบบพริกหยวก เนื้อปู อืม อืม ต้นหอมไม่น่าจะเอา กรอบละมุนมาก มีผักอะไรใส่หมดเลยเพื่อนๆ มีทอดชะอม มีทอดผักชีแล้ว บีบมะนาว อืม ปวดโพก อร่อยอยู่นะเพื่อนๆแต่แก้ปูแบบ มีเคี้ยวแบบดังกึบ อืมอืม ไม่กินหอม หวานจ้อยๆ อร่อย เม็ดข้าวของ ตัวใครตัวมันอย่างนี้เนาะ คืออร่อยหนูนาชอบ ถ้าพัดแล้วข้าวเละนี่จบเลย ขึ้นดัง ดีดี โอ้ กินจนกั้น หนูนาจิลาเลยเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า